ฆ่าฟันข่าวที่ร้ายๆทั้งนั้นเลยครับ
คุณแม่ดูข่าวทั้งวันจนเครียด อาการแบบเนี้ยเราก็ต้องทำงานเราจะวางใจหรือว่าเราจะแก้ไขยังไงได้เมื่อคุณแม่ชอบเสพข่าวดราม่าแล้วก็เครียดแล้วก็มาลงกับลูกอะค่ะ
อันนี้ก็ปัจจุบันนี้เราได้รับข่าวสารกัน บ่อยมากครับทั้งในมือถือนะครับหรือ คุณผู้ใหญ่หลายคนที่ไม่ได้ดูมือถือก็ดูทีวีครับ ในส่วนของข่าวสารนี่แหละส่วนใหญ่ข่าวที่เราได้รับเนี่ยจะเป็นข่าวด้านลบๆซะเยอะถูกไหมครับ ข่าวด้านอาชญากรรมข่าวทางด้านเทคโนโลยีต่างๆทางด้านมือถือที่ถูกหลอก โทร call center หรือข่าวที่ฆ่าฟันข่าวที่ร้ายๆทั้งนั้นเลยครับวิธีการที่ง่ายที่สุดนะครับก็คือหยุดเสพข่าวทั้งหมดเนี้ย วิธีการหยุดเสพข่าวก็คือพยายามให้คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ใหญ่ที่เรา อยากจะให้เขาหายจากการเสพข่าวเนี่ยไปทำกิจกรรมที่เขาชอบครับทำงานอดิเรกที่เขาชอบทำกิจกรรมอะไรได้ที่หลุดจากวงจรการดูมือถือหรือการดูทีวี เขาก็จะได้รับความสุขจากการทำกิจกรรมนั้นๆ แล้วก็ลืมเรื่องข่าวสารไปเลยถูกไหมครับ แต่ข่าวสารปัจจุบันเนี่ยมันสามารถรับรู้ได้ง่ายครับ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็มีคนมาบอกเราแล้วหรือดูจากมือถือแป๊บเดียวก็รู้แล้วครับไม่จำเป็นต้องไปนั่งดูหรือนั่งเสพข่าวตลอดเวลา อันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่สามารถแก้ปัญหานี้ได้นะครับ